มาจนถึงพฤติกรรมสุดท้ายที่เราเห็นนะครับพฤติกรรมในการที่จะหาอาหารกินเองนะครับเราก็จะมาเห็นพฤติกรรมตรงนี้เนี่ยตั้งแต่วันแรกที่หลินปิงออกสวนหลังบ้านในปีนี้นะครับหลินปิงจะไม่รู้จักการที่จะหากินเองเลยนะครับแม้กระทั่งการที่พี่เลี้ยงนำเอาแอปเปิลเนี่ยวางไว้ตามขอนไม้ต่างๆเพื่อที่จะให้หลินปิงเนี่ยได้สร้างความคุ้นเคยกับขอนไม้ด้วยการเดินมากินแอปเปิลที่เราวางไว้ตามจุดหลินปิงก็เดินข้ามหลินปิงก็ไม่รู้จักที่จะดมกลิ่นแล้วก็หาว่าของที่เขาชอบกินนั้นมันอยู่ไหนนะครับ ก็เนื่องมาจากว่าหลินปิงยังไม่ได้รับการเรียนรู้ในส่วนตรงนี้เขาเคยแต่มีพี่เลี้ยงเนี่ยป้อนอาหารส่งให้ถึงปากนะครับโดยเฉพาะเป็นพวกแอปเปิลเป็นนมชงนะครับชามนมก็จะส่งถึงปากแอปเปิลก็จะส่งถึงปากขนมปังไผ่ก็จะส่งถึงปากนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่หลินปิงเรียนรู้ ในส่วนของการฝึกที่จะให้หลินปิงนั้นได้รู้จักการหาอาหารตามจุดต่างๆนะครับก็จะอาศัยพี่เลี้ยงเป็นตัวช่วยฝึกนะครับคือการที่เรานำไปวางไว้เฉยๆแล้วให้เขาไปกินเองเขายังไม่รู้ว่าตรงนั้นมันกินได้หรือว่ามีอะไรให้เขากินพี่เลี้ยงจะต้องใช้ท่าทางในการนำก่อนนะครับก็คืออย่างเช่นวางไว้บนขอนไม้ก็ต้องใช้มือเคาะนำให้หลินปิงเขาเห็นว่ามีอะไรอยู่ตรงนั้นเมื่อพอเขาให้ความสนใจในการที่จะใช้จมูกดมเขาก็จะรู้ว่านี่คือแอปเปิลที่เขากินได้เขาก็จะกินทันทีนะครับ หลังจากนั้นเราก็เพิ่ม จำนวนครั้งความถี่นะครับในการที่จะลดกิจกรรมในการที่จะให้อาหารจากกับมือนะครับส่งถึงปากเนี่ยพี่เลี้ยงก็จะเริ่มละโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของการเช็ดตัวหรือการฝึกต่างๆตอนนี้ก็เริ่มที่จะวางไว้กับพื้นให้หลินปิงได้กินเองบ้างแล้วนะครับ มาจนถึงวันนี้ก็เริ่มที่จะเห็นละว่ากรณีที่พี่เลี้ยงนำเอาแอปเปิลวางไว้ตามขอนไม้หลินปิงก็เริ่มที่จะก้มลงไปใช้ปากกินจากขอนไม้ได้เลยนะครับรวมไปถึงที่อยู่กับพื้นหญ้านะครับหลินปิงก็สามารถที่จะรู้ละว่าเขาสามารถที่จะไปหากินตามพื้นหรือตามจุดต่างๆที่พี่เลี้ยงวางไว้ได้นะครับ